เพราะว่าตอนตอนมาเริ่มแรกน่ะ มันมันจะมันเจ็บท้องเลย
โดย
อืมๆ
แต่ตอนนี้มันบ่ได้เจ็บ
อืม
มันมันก็ดีขึ้นอยู่
อืม โดยโดยตอนนี้ก็เรียกว่าดีขึ้นอยู่ท้องไส้ก็เป็นแนวใดบ่ได้เจ็บบ่
มันบ่ได้เจ็บคือแต่ก่อน
โอ้โดยโดย
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเฮามาตอนเฮามาแต่หาหมอใหม่น่ะมันเจ็บ
อืมๆๆ
แต่ตอนนี้มันบ่ได้เจ็บ
อืมแต่ตอนนี้บ่ได้เจ็บเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ายังส่ำเก่าบ่ท้องอะเรื่องพุงน่ะหรือว่าแวบลงอยู่
โดย แวบได้เนาะดูดออก
อ๋อ
อืมแบบอยู่บ่
ดูดออกเด้
โอ้ดูดออกตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นบ่
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านสาวบัวเนาะครับทักทายสบายดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหมกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ามื้อนี้ทางเบาตาก็ได้มาถ่ายทำให้ทางสาวหมกเนาะมื้อนี้หรือว่ามื้อนี้ได้มาแวะเยี่ยมยามทางสาวบัวเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้ก็ทางเบาตาบ่ได้ออกไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นหรือว่า อยู่ในบ้านนี่ก็มีคนมีคนเสียชีวิตเนาะทางบ่าวตาก็ไปส่งสการเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็เลยกลายมาทางนี้ก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมยามทางเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะหรือว่าอาการของเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่เนาะเพิ่นสั่งตุกเพิ่นก็เฮ็ดหยังเด้เนาะ
เด้อ
อืมสบายดี
เป็นหยัง
โอ้ยเฮ็ดหยังเด้น่ะ
เฮ็ดตู้ใช้ถ้วยใช้บ่วง
อ๋อบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะอันนี้
บ่ได้อยู่ชื่อ
เออเฮ็ด
เพิ่นเป็นช่างได้บ่ทาเอ้ย
อืมบ่ได้หาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานบ่
บ่ได้อยู่ชื่อ บ่ได้ไป
โอ้
วันนี้ไปคนมัน
อันนี้เป็นคนมันจากไหนแล้วเหรอบ่
ยัง
ยังอยู่
บ่ได้ไปมื้อนี้อยู่เฮ็ดถ้วยเฮ็ดบ่วง
เออ
ตู้เฮ็ดตู้เฮ็ดถ้วยบ่วง
ไผสับไปกด
แม่เพิ่นกับน้องแหละ
เออ
ยังหลายบ่ยังบ่ทันเบิดน่ะ
ยังอยู่
ยังยังหลายเติบอยู่ติ
ทางพ่อนี่อยู่เฝ้าสะบัวบ่
อยู่น้ำลูกนี่แหละ
อืมใช้อันเพิ่นอยู่อยู่บ่แต่ทางพวกเพิ่นก็อยู่อยู่บ่
อยู่อยู่อยู่ใน
เออ
มีแต่ลูกเขยกับแม่เฒ่ากับน้องชายบ่ไป
แม่น
โดยโดย
เปลี่ยนกันเนาะผู้ใดเมื่อยก็อยู่นำ
เปลี่ยนผัวเพิ่
แม่น
สะบัว
นมาก็ไปมื้อนี้ได้เพิ่นอยู่หรือหึงได้เพิ่นอ
อืม
ผลัดกันเนาะกับผู้ใดมีเมื่อยก็เปลี่ยนกัน
ยากไป เพิ่นอยากไปเที่ยว
อยู่
เมื่ออยู่ได้
ก็คือว่าละเมื่อยเนาะ
พออยู่เฮ็ดตู้ใช้ถ้วยใช้บ่วงรถ
โดย อืม
ผัวเพิ่นไปมื้อนี้
โดยก็เลยอยู่เบิ่งทางลูกเลยเนาะ
เปลี่ยน โดยเปลี่ยนกัน
อืม โดยโดย
อยู่เฮ็ดใช้ถ้วยใช้บ่วงก่อนตู้นี่วะคันมันสิเป็น
อ๋อ <laughs>
อย่ามันบ่เป็น
เป็นสร้างปานนี้แหละเนาะสิบ่เป็น
แต่ว่าไอ้แหละคือสิว่าตัวเองเป็นช่างได้ก่อนสิว่าเฮ็ดน่ะ
เดี๋ยวพอป้าถ้วย
เออฮะ
อ๋อ
สมสิเป็นอยู่สิเนาะ
ฮะ
ลองเบิ่งก่อน
บ่ได้ส่งนะเป็นนี่ดอกเนาะ
คันมันสิเป็นว่าตัวเองเป็นช่างได้เฮ็ดลองเบิ่ง
อืม
เฮ็ดสร้างก็สร้างแนวอื่นบ่บ่แม่นสร้างเฮ็ดตู้ถ้วยเนาะ
เออสร้างในอื่นบ่บ่ได้สร้างเฮ็ดตู้ใช้ถ้วยบ่วง
สร้างเฮ็ดเฮือนนี่ง่ายกว่านี้เนาะ
อย่างว่าเฮ็ดเฮือนคือใหญ่คือไร่อยู่ตัวว่าตู้น้อยๆบ่เป็นบ่วะ
เออ ถือบ่วงยังน้อยเลยเนาะ
แม่นแหละ
โดยอาสาเนาะ
ว่าเฮ็ดลุงว่า
สบายดีเด้อทางบ่าวทา
เข้าไป โดยสบายดี
อยู่ในไหนเพิ่นกะ
โดยเดี๋ยว
โดย
เอออยู่ในนะ
ขอตัวไปหาทางสาวบัวก่อนเนาะ
ทางเพิ่นก่อน
เลย
มาฮอดเรือนซานเพิ่นก็
อ่าเด้อ
เป็น ก็คือ
อ่าเด้อ
ที่อยู่ที่นอน
สำบายดีเด
นั่งตรงเทินๆอยู่แท้นี่สบายดีสาวบัว
้อทางสบัวเนาะ โอ้ยเป็นจังไดเด้เนาะเอ้ย
เป็นที่แหละ
ก็บ่ได้มาเยี่ยมแต่โดนเนาะ
เออ แม่น
โดย
อืมโดยโดย
ป๊าด
นั่งอยู่ เฮ็ดหยังเฮ็ด
โดย
อืม
เฮ็ดหยัง
ตอนนี่ไม่นี่
เตียงนอนคืองามแท้นี่
อืม
โดย
อ่าแต่ในเตียงใหม่เพิ่นก็แต่โดนแต่ได้มาเนาะ
คือแต่โดนแต่บ่ได้แล้วบ่ทิศหนึ่งนี่
โดย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อื
อืม
มแต่ก่อนนี่บ่ได้นอนเตียงเนาะ
โดย
ป๊าดเตียงใหญ่ปานนี้คือสิแพงเติบแล้วนี่เนาะ
อืม
แพงเติบเพิ่นว่า
มาพร้อมกันกับที่นอนครบเซตเลย
อืม
โดย
ทางที่นอนทางเตียงใหม่เนาะ
ได้ยินเพิ่นว่าเกือบหมื่นเพิ่นว่า
โอ้
อืมอาจสิแม่นแน่เนาะ
แม่นแม่น
แพงแน่ใหม่นี่
อืมทางงานเตียงทางงานเชื่อผมเด้
โดย
อ่าได้เป็นจังไดกินข้าวกินน้ำหรือบ่
กินแล้ว
โอ
อ้ืม
โดยโดยหรือว่าทางมาทากนมาตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นเลยเนาะกับสมุกเพิ่นก็เลยมื้อนี้ได้กลับมาเยี่ยมยามทางเพิ่นมื้อนี้ทางสาวบุญหลาย
โดย
ได้มาหาเพิ่นอยู่บ่
บ่ก็ตั้งแต่ตั้งแต่เพิ่นไปเพิ่นไปต่อยาเอ่อลาวเวียดพู้น
โอ้ตั้งแต่อยู่หน้าพุ่นบ่
บ่อยู่นี้แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปฝั่งไทยหั้นนะ
โอ้ อืมๆๆเอาไว้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยติ
โดยกินแล้ว
กินกับหยังน่ะ
กินกับขัวหมกแตง
โอ
คั่วหมักแต้ง
อะ
โดย
กับโคมักแต่
อ๋อ เอาสับๆแล้วก็ไปคั่วใส่แต่เกลือ
อ๋อ
บ่ได้ใส่เกลือ
ไปต้มให้มันสุกซื่อๆ
อืม
โดย
ต้มมันจุกซื่อก็
อ๋อ เปลี่ยนเมนูเนาะ
ประมาณเนาะอืม
สมัยก่อนยังว่ากินแต่กบบัดนี้บัดกบน่ะกินได้อยู่บ่หรือว่าคะลำเอา
กินกินได้แต่ว่ามันบ่มี
อ๋อมันอึดเนาะบ่คือยามนั้น
อืมมันมันนั่น ก็คือยามดำนาเนาะยามนายามชีวิตยามนี้มันเป็นยามแล้งมันก็บ่จักมีปานใดแหล้วกบ
โดย โดย แต่หาหาหายากกบกะ
แม่นๆมีแต่กินกับไข่นี่เนาะ
อ๋อ
โดยไข่
ยังอยู่บ่ไข่
เบิดแล้ว
โอ
โอ้ไข่ก็กินได้
้
ไข่กินได้โดย
กินได้ก็
อ๋อ
กินแต่ไข่ขาว
กินแต่ไข่ขาว
อืมไข่อยู่ซั้นเนาะคือ
โดย
แม่นไข่แดงหรือว่าบ่ได้กินเนาะใช้อันว่าทางอันผัวเจ้าเพิ่นไปไสซะมื้อนี้
ว่ากินไข่ได้
อ๋อมื้อนี้เพิ่นไปไปให้มัน
โอ้
เพราะว่าจากมันไม่หลายแล้วกู้บ่ทันมื้อนี้เพิ่นสิเอาไปให้เอามันมาไปขาย
โอ
โอ
ขาย้
้
เนาะ
ใช้หนี้เพิ่นนั่นแหล้ว
โดยโดยใช้หนี้เพิ่นบ่
โดย
โดย
อื
เสร็จมีปีนี้บัดมันบ่เป็นราคาเนาะ
ม แม่มันก็บ่เป็นราคาอ๋อใช้หนี้ยืมเงินเพิ่นไป
โดย ตะกี้น่ะโดย
ปิ้นปัวนี่บ่ โอ้ยังเท่าใดนี่
ยังหลายแล้วเงิน
ยืม
เงินบาทก็หกหมื่นปลาย
ป๊าดโต
บัดนี้เงินกีบก็เจ็ดล้านปลาย
อืม
ไปหาหมอติดต่อกันเนาะ
รวม รวมใส่กันก็ โอ้ แปด เจ็ดหมื่นแปดหมื่นพุ่นเด้เนาะ
เกิดจะเข้าแสงเลยเนาะ
โดย
อืมหลายสมควรอยู่เนาะ อืม หรือว่าเป็นจั่งใดบ่ได้อั่นไข้แน่อยู่บ่หลังจากมาแต่ หาหมออยู่ฝั่งไทยน่ะ
โดยไข้แน่
โอ้
เพราะว่า
ยายังอยู่บ่ยา
เพราะว่าตอนตอนมาเริ่มแรกน่ะมันมันจะ มันเจ็บท้องเลย
โดย
อืมๆๆ
แต่ตอนนี้มันบ่ได้เจ็บ
อืม
มันมันก็ดีขึ้นอยู่
อืม โดยๆตอนนี้ก็เรียกว่าดีขึ้นอยู่ท้องไส้ก็เป็นแนวใดบ่ได้เจ็บบ่
มันบ่ได้เจ็บคือแต่ก่อน
โอ้โดยโดย
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเฮามาตอนเฮามาแต่หาหมอใหม่น่ะ มันเจ็บ
อืมๆๆ
แต่ตอนนี้มันบ่ได้เจ็บ
อืมแต่ตอนนี้บ่ได้เจ็บเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ายังส่ำเก่าบ่ท้องอะเรื่องพุงน่ะหรือว่าแวบลงอยู่
โดย แวบเด้เนาะดูดออก
โอ้
อืมแบบอยู่บ่
ดูดออกเด้
โอ้ดูดออกตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นบ่
โดย
แต่ว่ารู้สึกว่าบ่ได้ขึ้นอีกบ่
รู้สึกว่ามันบ่ได้ขึ้นแต่ว่า
อืม ไคอยู่ซั้นเนาะ
โดย
อืมๆ
เพราะว่า แข้งขาแข้งขาเรามันบวมได้ที่ว่า มันลงขาลงแข้งเราก็บ่รู้
โอ้คือว่าเนาะอันหน้าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บวมเนาะ
อืม
โดย
หากะมาบวมได้จักมื้ออันนี้น่ะ
สองสามมื้อ
หน้าบวมนี่แหละ
โดย
อ๋อหรือว่าเมื่อก่อนนี่หน้านี่บ่ได้บวมบ่คือหากะบวมครั้งแรก
มื้อมื้อจะมาถ่ายมันน่ะบ่ได้บวมดอกบาดเนาะ
บ่บ่มันน่ะยังบ่ทันบวมมื้อน่ะ
อืมหากะบวมเนาะ
หาก็บวม
อืม
โดย
หากำลังเริ่มบวมนี่ คือว่าหากะบวมได้ สองสาม มื้อมานี่บ่
โดยสองสามมื้อ
อืมโดย คือว่ามาถามมามื้อนี้ก็หน้าเพิ่นก็คือว่าปกติอยู่บ่น่ะเนาะ
โดยหน้าปกติอยู่
อืมๆ
ประมาณวันวันจันทร์วันอังคารนี่ว่าจัก
อืม อืม
เริ่มบวม
โดย
คันเรานอนนอนเรานอนหลายแฮ่งบวมตาตีบ
โอ
อื้ม
แฮ่งนอนหลายแฮ่งบวม
โดยได้บอกว่านั่งพิงแดดให้มันเหี่ยว
อ๋อให้มันยุบเข้า
อืม
โดย
เอาเฮานั่นมันนั่นเด้เนาะ
คันเรานั่งเราบ่นอนก็ก็เว้นเราบ่นอนนี่ก็
อืม
มันก็บ่ตุปานใด
อื
อืม
ม
มันยังอันนี้มีบวมอยู่แต่ว่าตาน่ะมันก็บ่บ่โปปานใด
อืมๆ
แม่นมื้อนั้นเห็นในคลิปสาวคุมสาวกึมเนาะตาเจ้าบวมบวมเนาะ
โดย
บวมแรงอีหลี
อืม
อ่าทุกมื้อนี้ก็ได้กินยานำอยู่หรือว่าอยู่ซื่อๆอืมเพิ่น
กิน
อืม
ให้หลายบ่ไปฝั่งไทยยาน่ะ
หลายแล้วยังบักหลายนั่นตัวนี้ก็
โอ้ไคอยู่จั่งบ่ต้องไปต่อเรื่อยเนาะ
อืม
โดยแต่กี้เพิ่นว่าว่าสิให้หามื้อแล้วสิแม่นเราเอาหลายเบิ่งจบ
กิน
อืมแบบว่าแม่นแบบว่ามันไปไกลก็การเดินทางมันก็ยากเนาะย้านสาวกึมเพิ่นให้เพิ่มยาขึ้นเอาเนาะ
อืม
โดย
แต่ว่ากินกินยาเบิดนี่เพิ่นก็ไปต่อบ่
จักเรื่องนี้เราบ่รู้
อืม อ้าว
แต่ว่ากินยาเพิ่นแล้วก็รู้สึกว่าอ่าไข้ขึ้นอยู่บ่
อืม
หรือว่าเป็นจั่งใดกินยาจากฝั่งไทยน่ะ
มันก็เฮาก็บอกบ่ถูกเนาะเฮาก็บ่จักว่ามันไข้หรือบ่ไข้
อืม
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 เฮาบ่รู้
มันบ่ได้ต่างบ่ในกระโตหลังจากเรากินยา
มันบ่ต่างเนาะ
รู้แต่ว่ามันบ่เจ็บซื่อๆ
บ่ อืมก็มันบ่เจ็บมันก็ไข้ได้เนาะ
อ๋อ แต่เก่าน่ะเจ็บบ่
ตอนมาแต่ตอนมาครั้งแรกตะกี้น่ะเจ็บ
อืม
อ๋อ
บัดนี้ถามว่าไข้บ่บ่จักไข้บ่ไข้เฮาบ่จัก
อืม
นอกจากว่ามันบ่เจ็บซื่อๆ
เออถือว่าไข้บ่เจ็บเนาะอันนี้ว่าอยู่ท้องอะมันใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่เจ็บก็โอเคแล้วเนาะ
อืม แม่นๆ แม่น อืม ถือว่าไข้แล้วเนาะ ในก็ให้ดีให้เซาไวเนาะ
มันก็ เฮาก็ <laughs> เฮาก็อยู่ไปซี้แหล้วเนาะ เพิ่นเว้าว่าคันสิว่าให้หายขาดก็ ต้องฟอกหัว
อ
อืมื
ม โอ้ย
เนาะ
ฟอกไตบ่
ขนาดฟอกก็ยังยังว่าบ่บ่มั่นใจอยู่ยังว่าต้องฟอกตลอด
อืม
แม่นคันเจ้าน่ะเป็นไตเนาะ
อืม
โดย
ไตนี่ ระดับคนรวยก็ยังแบบป๊าดราคามันนี่สูงแท้ใดฟอกนี่
อืม บ่คำคำคือว่าเราพอกเทื่อหนึ่ง หายโลดไข้อยู่เนาะ
เฮาว่าสิหาเงินมาทันบ่เนาะ
อืมพอกนี่เพิ่นเพิ่นได้บอกบ่พอกเทื่อหนึ่งเทื่อเท่าไหร่บ่
ได้ยินได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าเดือนหนึ่งสามหมื่น
บ่รู้
เดือนหนึ่งสามหมื่น
โดย
ป๊า
อืมเดือนหนึ่งสามหมื่นก็ยังเนาะ
ด คันสามพันนี่พอไคเนาะสามหมื่นนี่ยอมแล้วจะเอามาแต่ไสเนาะ
อืม อืม
นั่นแหละจังว่า บ่แบบคือสมมุติว่า ไปฟอกสามแสนสองแสน ฟอกมาแล้วแบบปกติเฮาบ่ได้เป็นหยังนี่ไคอยู่เนาะ
อืมแต่ว่าเราหาเงินหาคำเราก็จั่งหาใช้เนาะ
มีกำลังใจหาเนาะ
โดย
แม่น
อันนี้ว่าพอกตลอดเฮาก็ คิด
พอกพอกบ่ล่ะคือ
คือแบบว่ายืดอายุซื่อเนาะยืดวันเวลาออก
อืม เว้าแล้วคือพอกตลอดชีวิตสิบ่
โดย
อ๋อ
อืม
โดย อ๋อจั่งใดก็กินยากินหยังก็น่าจะมันก็ค่อยไข้ไปแหน่เนาะสาวบุญนายเพราะว่า
แม่น
คือว่าทั้งเมื่อก่อนก็เพิ่นว่ากินยาก็ ยังไข้แน่เลยเนาะเมื่อก่อนเจ็บเนาะตอนนี้ก็บ่ได้เจ็บอะ
โดย
ก็ค่อยไข้ไปเซาอยู่ดอก ก็ สู้ๆแหน่เนาะ
แต่ว่าถามว่าพอก อยากพอกแน่บ่อยากพอกแน่เด้เนาะ
อืม
บ่มีเงินมีคำแน่พอกก็ว่า
แต่ว่าเรื่องเรื่องอยากพอกอยากพอกอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีเงินเด้เนาะ
เราต้องพอกตลอดเนาะ
อืม
คันว่าเลยคันว่าเราได้เริ่มฟอกแล้วต้องได้ฟอกตลอดแม่นบ่คันเราสิหยุดก็บ่ได้บ่หรือว่าแล้วแต่เรา
โดย ต้องพอกตลอดแล้ว
คำเราได้พอกได้พอกตลอดเลย
หยุดบ่ได้เนาะ
แล้วได้ยินเพิ่นเว้าว่าคันเราพอกแล้วเราสิเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเมื่อยแล้วว่ะ
โอ
อ้ืม
คันแบบว่าคันเรามีเงินนี่เราฟอกบ่มีเงินได้ยากให้อยู่นี่บัดคันได้เฮ็ดได้เฮ็ดตลอดเนาะ
ต้องเฮ็ดตลอดแล้ว
อืม
คันคือแบบคือ
คั คันเป็นไปได้ก็บ่อยากพอกแล้วเนาะมันพอกก็ พอกตลอดเราก็บ่มีเงินคือกันนะ
แม่นสมมุติว่าอ้าวลูกทั้งลูกผัวไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยก็บ่ทันเดะเดือนละสามหมื่นเนาะเงินเดือนบัด
แม่น อืม เดือนหนึ่งยังมีแต่แปดเก้าพันหนึ่ง
เดือนหนึ่ง แปดเก้าพันเนาะอันนี้บัดฟอกไตเดือนละสามหมื่น
อืม
สามสี่คนหาก็ยังแบบทันได้คือเราแบบไปขายแรงงานกันเนาะ
แม่นแม่น อา
แล้วอยู่ไปน่ะแล้วแต่บุญแต่กรรม
แม่น
โดย
แม่นคือเรากินยากินหยังก็ ค่อยไปนะมันก็ว่าสิเซาอยู่ดอก
โดย
เพราะว่าเราถ้าคือ บ่เพิ่นในการพอกเนาะพอกมันก็มันก็มันสูงเนาะคือจะว่าเนาะ
ขอแต่อย่าเจ็บอย่าปวดเนาะ
โดย
พอกตลอดชีวิต หรือว่าโรค อันพอกไตนี่มันก็เนาะ มันก็สูงพอสมควรเนาะ
คันว่าพอกเทื่อหนึ่งได้ปีหนึ่งใครอยู่เนาะ
แม่นก็ยังว่าใครได้เนาะปีละสามหมื่น
อืม แล้ว ปีหนึ่ง สมมุติคือปีหนึ่งเทื่อหนึ่งจะไข้เนาะ
อ่า
โดย
อันยังว่าสิไปหากู้หายืมเนาะอันนี้บัดเดือนบัดนี้
อืม เฮ้ยเนาะ กู้ยืมก็จักสิไปกู้ยืมไสเนาะเอาเพิ่นนั่น อันกู้ยืมก็ติดหนี้ก็ยังบ่ทันใช้อยู่เนาะ
โอ้ยนี่
เอาง่ายๆอืมทางได้ยินว่าทางตุพ่อก็เลาเว้าว่า
นี่เก่าก็ยังบ่หลาย
เลาว่าใช้หนี้ขายข้าวจนสิเบิดเราก็ยัง
เบิดเลยถุงหนึ่งน่ะถุงถุงนากับเมยน่ะ
อ๋อตรงนั้นเบิดเลย
เบิดเลย
อืมข้าวร้อยปลายว่าละว่านะ
ลอยไปแล้วก็บัดนี้อันเอาในนา ในนาถุงนั้นใส่อีก
อืมตอนตอนเจ้าขายข้าวโลเท่าไหร่น่ะ
อืม
อะโลห้าพันเอาข้าวเขียว
โอ
อืม้ๆข้าวเขียวโลห้าพันตอนนั้นเนาะ
ข้าวเขียวจนบ่มีเงินเอาเงินกะ
อืม
อืม
ไปวันนี้ก็พอแล้วไปวันนี้ก็พอแล้ว
อืม มันนั่นเนาะ
เอายืมติดยืมต่อเนาะ
อืม
โดย
ได้ก็สู้ๆเนาะ
ไปกู้ไปยืมเบิดชั่วโมงชั่วโมงนะเพิ่นจะบ่มีบ่เอาได้เงินกะ
อืม
ก็ยังสิแล้ว
อืม คือว่าทาง เอื้อยเพิ่นเป็นนี่ก็ ถือว่าโอ้โดนเติบเลยเดะเนาะตั้งแต่ยามดำนาเนาะ
โดย
แต่ว่าช่วงยามดำนาเลยบ่ที่เจ้าเป็นแรกๆเลย
ช่วงเดือนหก
เดือนหก
เริ่มเดือนหกเนาะ
เดือนหกก็
เดือนหกแต่ว่าท้องท้องยังบ่ได้ใหญ่
อืม
มันบวมซื่อๆ
อ๋อเดือนหกเนาะ
บวมก็บ่ได้บวมหน้าได้บวมแต่ตาแบบนี้
อืมมันเริ่มบวมแต่ตา
เลยก็หลังตีนเท่านั้น
อืมแต่ว่าต่างแต่ว่ามันบวมน่ะมันสิเบ่งได้มันสิค่อยเบ่งขึ้นเรื่อยๆบ่คือแนวใด
เฮาก็ตอนตอนที่แรกก็บ่คิดว่ามันสิใหญ่แบบที่แล้ว
อืม
ตอนที่แรกก็บวมหลังตีนแล้วก็บวมตา
ไม่คิดว่าสิขึ้นที่ท้อง
อืม
ก็ก็คิดว่ากินนั่นกินนั่นกินนี่พิษ
เนาะ
คิดคิดว่ากินที่ตอกที่แตนพิษเนาะ
คิดว่ากินพิษแต่ก็ เฮาก็ไปไปกวดไปหยังให้แล้ว
อืมไปกวดแล้วเพิ่นมาหยังจ้ะแรกๆเลย
แต่ตะกี้เพิ่นก็ท้วงรู้ว่า ว่าติดหินปูน
ติดหินปูน
อันไข่หลังอัน
อ๋อ
ไข่หลังติดหินปูนหน่อยนึง ประกวดใช่มันก็บ่แล้วบ่ทั่วอะไร เพิ่นให้ลงสวรรค์ลงไปไปใช้น้ำเกลือมันแบบเป็นมาเลย
อืม อืม
แพ้น้ำเกลือเฮาอ่ะ
อืม
บัดนี้เฮาไปหาหมอมัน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 ใหญ่แล้วเฮาอะอยากเซาเด้
อืม อืมอืม
เฮาแบบไปหาหมอตลอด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  มันก็เป็นมาเลยไปไปไปทั้งนั้นไปไปอันนี้เป็นอันนี้
เดือนหก
ไปบ่นั่นเราเป็นไปนั่นอันนั้นมันได้บัวบ่ถึงบ่อนบัดนี้
แม่นมันมันบ่เว้าแบบเดียวกันเบิดเนาะ
แม่นแม่น
โดย
คือว่าตอนนี้ก็
คันว่า
มันก็สิโอ้โดนตัวไปเนาะ
โดย
สิฮอดปีเนาะจักผู้ใดเนาะ
เขาคือคือ
ฮอดขวบ
ฮอด
ว่าไปช่วงเขาไปไปลาวเวียดนั่นแหละเขาบอกว่า มักไหหลังตะกี้ก็ มันก็สิยังทันอยู่บ่จักแหล้วเขาบอกว่ามักไหหลัง
อืม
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 อันนี้เพิ่นว่าตับว่ะ
เนาะเว้าบ่คือกันเฮาโลดบ่รู้ว่าสิปัวตัวใดเนาะ
อืม
เฮาก็บ่จักเนาะ
ถ้าบ่ถ้าคือเป็นใหม่ๆแต่กี้นะเฮาขับมาทางท้ายรถเนาะ
โดย
แต่กี้เอาจังนั้นเนาะ
ข้ามพังไทยแต่ชุมตอนชุมเจ้าไปถ่ายตะกี้พุ่นนั่น
แต่แต่ แม่แต่
สิทันอยู่
แต่ตอนแรกๆเนาะ
อืม
โดย
อืม
อันนี้บอกว่าเป็นเป็นตับว่ะ
เนาะเว้าไปทั่วทีป
อืม บ่ไปชี้ได้บ่น่ะเจ้าก็อยู่หั่นเลย
อยู่หันแล้ว เป็นตับ
อืม ได้ยินก็ตกใจเด้เนาะ อืม
ตับแข็งว่ะ
อืม
บัดไปฝั่งไทยเพิ่นว่าบ่มีเลยตับนี่
มีแต่มักไข่รังอย่างเดียว
โอ
อืม้มักไข่หลัง
เนาะลาว
มักไข่หลังนี่คือสาเหตุที่นี่นี่
มันขับน้ำออกบ่ได้
มันมันมันคับน้ำน้ำมันท่วมเด้
โดย
น้ำท่วมเนี่ยมันมักไข่หลังเฮามัน พอแล้วมันคือมัน มันน้ำท่วมมันสิบ่ทำงาน
โดย
มันนี่เนาะเอาว่าหลุดน้ำออกจักลิตรก็ที่เจ้าหลุดออกนะตอนนั้นไปมื้อนึงนี่
ไปน้ำลังนี่
มีน้ำช่วงไป
เจ็ดลิตรเบิดน่ะ
ป๊า
ป๋อเจ็ดลิตรเจ้าว่ามันจำได้อันสาวมุนได้
ดโธ่ นั่น ห่วย
ข้อยว่าจักว่า เป็นทางหุ่นจักข้อยว่า
บ่ประมาณเจ้าน้ำก็ขวดละลิตรนี่เด้น้ำอันที่เราซื้อกินน่ะมันก็ประมาณ
ฮะ น้ำบ่เชื่อนี่
จักขวดเออๆประมาณหกเจ็ดขวดพู้นแหล้ว
ลิตรหนึ่งเจ็ดขวดโหครึ่งครึ่งทางมาแล้วเอามาตอบแค่เนาะหลายได้ยินผัวแล้วเว้าตอนนั้นว่าหลายเติบได้เราอ่ะ
หลายแล้ว
เออเจ็ดลิตรแหละเนาะ
อืมเจ็ดลิตร
เจ็ดลิตร
แต่ห่างกับเพิ่นกันรู้ตรงบ่ได้เบิดบ่นั่นน่ะ
บ่ได้เบิดตะกี้เพิ่นว่าสิเอาออกอีก
อืม
ตะกี้เพิ่นว่าสิเอาออกอยู่หมกนั้นหกหกลิตร
อืม
บัดนี้มันบัดเอาออกได้แต่สี่ลิตรครึ่ง
อืม
เพราะว่า เข็มมันถอนออกมันบ่ไหลเด้
โอ้
เข็มมันถอนออกก่อน
เพิ่นแทงท้องเลยบ่สะบัว
โดย
โอ
อื้ ม
แบบว่าเพิ่นเพิ่นติดกับผ้าเด้เฮาแบบว่าว่าเฮา เฮาตีงเฮาหยังแล้วก็มันนั่นผ้ามันตกออก
อืมผ้ามันหลุดเนาะ
อืม
ผ้ามันหลุด
เอาเอาน้ำหมองนี่เป็นยังไงเจ้าบ่คืออันอันนั้นอยู่บ่เว้าท้องอยู่บ่
โดยเบาท้องอยู่
คือสิบ่หย่องๆแท้บ่
โดย
อืมเพราะว่าอัน
เขาเคยหนักเนาะ
แม่ว่าเอ้ามันมันมีน้ำนี่คือสิรู้สึกว่าคือสิแบบนักโซอยู่เนาะ
บ่ได้เรื่องหนักนั่งก็นั่งยากนั่งก็
อืม
ท้องผีเนาะ
อืม
เวลาเฮานอนน่ะตั้งเข่าน่ะบ่เห็น
ประมาณนี้ประมาณใด
เวลาเฮานอนน่ะเฮาตั้งเข่าขึ้นน่ะเฮาบ่เห็นหัวเข่าเฮาเลย
เออ
เฮานอนหงายถ้าตั้งเข่าขึ้นน่ะ
อืม มาสามคนถือมาประมาณ
โอ้
เจ็ดแปดเดือนมาเลยเนาะ
กลัวแล้ว
อุ้ยอืม
จนว่าสิ
ชิ้นอันนี้นิบได้นั่นเดียวคำในชิ้นอันนี้นะ
อืมชิ้นจนยังเหลือน้อยเบิดผืนเนาะ
อืม แม่นอ่ะจังไดก็ขอให้ดีให้เซาไวๆเนาะ
โดย
ทางสาวบุญได้เนาะทางเฮากะมื้อนี้กะกายมาทางนี้พอดีบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปทางนอกก็เลยมาแวะมาให้กำลังใจเพิ่นหรือว่า
โดย
โดย
มาเยี่ยมยาม <laughs> ว่าเป็นจังไดแด้ว่าเซาใครแน่ล่ะบ่จังไดก็สู้ๆเด้อขอให้ดีให้เซาไวๆเซาอีดอกเมื่อก่อนว่ายังเจ็บเด้เนาะมันนี่กินยากะไข้แน่เด้
โดย โดย โดย
ใครแต่ว่ามันบ่เจ็บเนาะ
คือ แม่นมันก็สิถูกอยู่ดอก
โดย
ถ้าคือว่าเรากินยามันถูกอะมันก็สิเบาไปเด้อดอกมันจะค่อยไปเรื่อยๆแน่เนาะ
โดย
มันก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆเนาะเราเราเป็นหลายเด้
แม่นแบบ แม่น
โดย
สิให้มันเซาปุ๊บปั๊บบ่เดียวก็เป็นไปบ่ได้เด้อเพราะว่าแบบเดียวกับแผลเราเป็นอยู่สมมุติคือเป็นอยู่มืออยู่หยังเนาะอยู่นอกพี้ยังเพื่อเราสิปัวเซายังเป็นทิศเนาะ
แผลภายนอกก็เนาะ
โดย
แม่นอันนี้มันภายในเราส่องบ่เห็นเด้
อานี่แม่นบ่ยานี่นี่บ่
โดย
ป๊าดหลายพอสมควรแท้เนาะ
อืม ใจเนาะ โอ้ยอ่ะจังได้สามหลายวันนี้
ก็ก็สิได้
ก็สิได้กลับเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
จังใดก็ขอให้เซาไวๆเด้อเนาะ
เพิ่นแหละเนาะ
โดย
ทางเราก็บ่ได้มีของฝากของต้อนเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นกินหยังได้แหน่หั้นนะ
โดย อืม อืม
เราก็เลยอาจจะเอาเงินไว้ให้ทางสาวบัวพอได้ซื้อไข่เนาะ
โดย
ได้ซื้อไข่
โดย ขอบใจเด้อ
เนาะ
โดยดีเซาไวๆเด้อ
โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืม
โดยโดยโดย
ให้เซาไวๆเด้อเนาะ
โดย โดย
เออ
เนาะสบายดีเด้อทาง
อ่า
โดยสบายด
สาวบัว
สบายดีีอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางมากันเลยจบคลิปลงเพียงแค่นี้เด้อทางเราฝากขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณพี่น้องอันนี้บ่ตากก็สิได้กลับคำมาสบายดีสบายดี